นิยายเสียงจีนโบราณ โดย ดอกท้อ ขอบพระคุณที่รับฟัง ถ้าชอบ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดอกท้อกันด้วยนะคะ
ตอนที่2รอยอดีตที่หวนคืน5 ปีผ่านไป นับตั้งแต่คืนเดือนแรมอันมืดมิด ที่ชายแปลกหน้าผู้หนึ่งจากไป ทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันบริสุทธิ์ของหมอสาวผู้หนึ่ง ในห้วงคำนึงของเขา ชีวิตของนางยังคงดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ในกระท่อมกลางป่าหมื่นอสูร หลิวซือซือเติบโตเป็นสาวสะพรั่ง งดงามดุจบุปผาแรกแย้ม ทว่าแววตาคู่สวยยังคงแฝงไว้ด้วยความอ่อนโยนและเมตตาเช่นวันวาน นางยังคงออกหาสมุนไพรกับบิดา ช่วยเหลือชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงที่เจ็บไข้ได้ป่วย ดุจดังแสงสว่างที่ส่องนำทางในความมืดมิดของผืนป่าแห่งนี้ ทว่าความสงบสุขเช่นนี้ หาได้คงอยู่ชั่วนิรันดร์ไม่ บัดนี้หลิวซือซือไม่ได้เป็นเพียงหมอสาวธรรมดาอีกแล้ว ด้วยความรู้ด้านสมุนไพรและวิชาแพทย์ที่เชี่ยวชาญเหนือคนทั่วไป ชื่อเสียงของนางขจรขจายไปไกลเกินกว่าขอบเขตของป่าหมื่นอสูร หมอเทวดาหลิว คือฉายาที่ผู้คนต่างเรียกขาน และด้วยเหตุนี้เอง นางจึงมิอาจหลีกเลี่ยงจากสายตาของเหล่าผู้มีอำนาจ ที่จ้องมองเข้ามาในดินแดนอันเร้นลับแห่งนี้ได้อีกต่อไป ในห้วงเวลาเดียวกัน ห่างออกไปนั้นนับพันลี้ ณ ตรอกซอกซอยอันมืดมิดใจกลางเมืองหลวงที่พลุกพล่านไปด้วยผู้คน เสียงกระดี่กระทบกันดังกังวานแผ่วเบา ตามมาด้วยกลิ่นคาวโลหิตที่คละคลุ้ง พรรคเงาจันทรา องค์กรลับที่อยู่เบื้องหลังความตายปริศนามากมาย ได้รับคำสั่งสังหารครั้งสำคัญ เป้าหมายไม่ใช่ขุนนางกังฉินหรือทรราชผู้ใด หากแต่เป็นหมอเทวดาหลิว แห่งป่าหมื่นอสูร หลี่มู่เฉินในวัย 21 ปี บัดนี้เติบโตเป็นยอดมือสังหารอันดับหนึ่งของพรรคเงาจันทรา เขามีฉายาว่าเงากระบี่สังหาร ฝีมือการใช้กระบี่ของเขาเฉียบคมดุจสายฟ้าฟาด ไร้ร่องรอย ไร้เสียง ปลิดชีพศัตรูในพริบตา ใบหน้าคมคายของเขายังคงงดงามน่ามอง ทว่าแฝงไว้ด้วยความเย็นชาและไร้อารมณ์ ดวงตาคู่คมดุจเหยี่ยวราตรี สะท้อนความตายและความว่างเปล่า ชีวิตที่ผ่านมา 20 ปี ล้วนอุทิศให้กับการฝึกฝนและการสังหาร ลืมเลือนไปแล้วซึ่งความรู้สึกอบอุ่นที่เคยสัมผัส ทว่าในมุมที่ลึกที่สุดของใจ ภาพรอยยิ้มบริสุทธิ์ของหมอสาวเมื่อ 5 ปีก่อน ยังคงประทับอยู่จางๆ
คำสั่งสังหาร หมอเทวดาหลิว ถูกส่งมาถึงเขาในยามวิกาล ด้วยความที่เป็นภารกิจเร่งด่วน และเป้าหมายอยู่ห่างไกล เขาจึงไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดมากนัก นอกจากชื่อและรูปลักษณ์คร่าวๆของเป้าหมาย สิ่งเดียวที่อยู่ในห้วงความคิด คือการปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จลุล่วงเฉกเช่นทุกครั้ง การเดินทางสู่ป่าหมื่นอสูรเป็นไปด้วยความรวดเร็ว หลี่มู่เฉินใช้เวลาเพียงไม่กี่วันก็เดินทางมาถึงเขตชายป่า เขาสัมผัสได้ถึงพลังปราณบางอย่างที่แผ่ออกมาจากพื้นป่าแห่งนี้ เป็นพลังที่บริสุทธิ์และสงบเย็น ผิดจากความรู้สึกมืดทมิฬของเมืองหลวงที่เขาจากมา เมื่อเข้าสู่ป่าหมื่นอสูร ความทรงจำอันเลือนรางในวัยเยาว์พลันหวนคืน ภาพของกระท่อมไม้เล็กๆ เสียงน้ำตกไหลริน กลิ่นหอมของสมุนไพร และรอยยิ้มบริสุทธิ์ของเด็กสาวผู้หนึ่ง มันเป็นภาพที่เขาพยายามจะลืมเลือนมาตลอดหลายปี แต่บัดนี้กลับแจ่มชัดขึ้นในมโนสำนึกอย่างน่าประหลาดใจ หลี่มู่เฉินสะบัดศีรษะเบาๆ เพื่อขับไล่ความทรงจำเหล่านั้นออกไป เขาเป็นมือสังหารผู้ไร้หัวใจ จะมัวมาหวนคิดถึงอดีตที่มิอาจแก้ไขไปทำไม เขาเร่งฝีเท้าลึกเข้าไปในป่า ตามรอยเบาะแสที่ได้รับจากพรรค ในที่สุด เขาก็มาถึงจุดหมาย กระท่อมไม้หลังเล็กที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก มันยังคงเป็นเช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ราวกับกาลเวลาไม่เคยเคลื่อนผ่าน หัวใจที่เคยเยือกเย็นของหลี่มู่เฉิน พลันเต้นระรัวอย่างประหลาด ความรู้สึกที่ถูกกดทับมานานนับปี เริ่มปะทุขึ้นอีกครั้ง
เขาลอบสังเกตการอยู่ห่างๆ เห็นหญิงสาวผู้หนึ่งกำลังนั่งรวบรวมสมุนไพรอยู่หน้ากระท่อม แสงแดดยามบ่ายสาดส่องลงกระทบใบหน้างดงามของนาง ทำให้ผิวขาวผ่องดูเปล่งปลั่ง ผมดำขลับถูกรวบขึ้นอย่างเรียบง่าย แววตาที่ก้มมองสมุนไพรเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและจดจ่อ เพียงแค่แรกเห็น ภาพความทรงจำในวัยเยาว์ก็พลันผุดขึ้นมาในห้วงความคิดของหลี่มู่เฉินอย่างแจ่มชัด เขารู้ทันที หญิงสาวผู้นี้คือหมอสาวผู้ที่เคยช่วยชีวิตเขาไว้เมื่อ5 ปีก่อน และบัดนี้นางคือเป้าหมายสังหารของเขา ความรู้สึกขัดแย้งถาโถมเข้าสู่จิตใจของหลี่มู่เฉินอย่างรุนแรง หน้าที่อันไร้ข้อโต้แย้งในฐานะมือสังหาร กับความรู้สึกสำนึกบุญคุณและความผูกพันบางอย่างที่ผลิบานขึ้นมาในใจ เขามิอาจลงมือสังหารนางได้ในทันที ดุจดั่งคมกระบี่ที่เคยพรากชีวิตมานับไม่ถ้วน บัดนี้กลับถูกพันธนาการไว้ด้วยบ่วงแห่งบุญคุณ และความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย หลี่มู่เฉินตัดสินใจที่จะสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับหลิวซือซือให้ละเอียดกว่านี้ เหตุใดหมอเทวดาผู้เปี่ยมเมตตาเช่นนาง จึงตกเป็นเป้าสังหารของพรรคนอจันทราได้ และนางล่วงรู้ความลับอันใดกันแน่ เขาแฝงตัวอยู่บริเวณใกล้เคียง พยายามทำความเข้าใจชีวิตของนาง จากที่เขาลอบสังเกตการ เขาเห็นหลิวซือซือตื่นแต่เช้าตรู่ช่วยบิดาปรุงยา ออกไปเก็บสมุนไพรในป่าอย่างชำนาญการ และไม่นานก็มีชาวบ้านจากหมู่บ้านใกล้เคียง เดินทางมาเพื่อให้นางรักษาอาการเจ็บป่วย ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและเมตตา ขณะตรวจดูอาการและสั่งสมุนไพร ชาวบ้านเหล่านั้นต่างให้ความเคารพและรักใคร่นางเป็นอย่างมาก
วันหนึ่ง มีเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่ง ถูกงูพิษกัดมาที่กระท่อมของหลิวซือซือ พิษร้ายแรงทำให้ร่างของเด็กหญิงน้อยเริ่มเขียวคล้ำ หลิวซือซือรีบลงมือรักษาทันที นางใช้ความรู้และความสามารถทั้งหมดที่มี ล้างพิษ ป้อนยา และประคบประหงมเด็กน้อยอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย หลี่มู่เฉินที่แอบซุ่มดูอยู่มิอาจไม่ชื่นชมในความสามารถและจิตใจของนางได้ เขาเคยเห็นความตายมานับไม่ถ้วน แต่ไม่เคยเห็นใครพยายามยื้อชีวิตคนอื่นด้วยความทุ่มเทเช่นนี้ ในยามค่ำคืน เมื่อความมืดเข้าปกคลุมผืนป่า หลี่มู่เฉินแฝงตัวเข้าไปใกล้กระท่อมของหลิวซือซือมากขึ้น เขาได้ยินเสียงสนทนาแผ่วเบาระหว่างนางกับบิดา ซือซือเอ๋ย ลูกต้องระวังตัวให้มากขึ้นนะ ช่วงนี้ผู้คนภายนอกเริ่มเข้ามาในป่าเรามากขึ้นแล้ว บิดาของหลิวซือซือเอ่ยด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง ท่านพ่อวางใจเถิดเจ้าค่ะ ลูกจะระมัดระวังตัว หลิวซือซือตอบ แต่ลูกก็สงสัยนัก เหตุใดช่วงนี้จึงมีคนบาดเจ็บและล้มป่วยด้วยโรคประหลาดมากมายนัก ลูกได้ยินมาว่าในเมืองหลวงก็มีโรคระบาด ผู้คนล้มตายไปไม่น้อย คำพูดของหลิวซือซือทำให้หลี่มู่เฉินต้องขมวดคิ้วแน่น เขารู้ดีว่าโรคระบาดในเมืองหลวงนั้นมิใช่โรคธรรมดา แต่เป็นพิษร้ายแรงที่กลุ่มอำนาจมืดซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังพรรคเงาจันทรากำลังใช้เพื่อบ่อนทำลายราชสำนัก และดูเหมือนว่าหลิวซือซือจะรับรู้ถึงเบื้องหลังของพิษนี้เช่นกัน ลูกอย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องเหล่านั้นเลยนะซือซือ หน้าที่ของเราคือการช่วยเหลือผู้คน บิดานางกล่าวเตือนด้วยน้ำเสียงหนักแน่น
หลี่มู่เฉินได้ยินดังนั้น ก็ตระหนักได้ทันทีว่าความลับที่พรรคเงาจันทราต้องการปกปิด และสิ่งที่ทำให้หลิวซือซือตกเป็นเป้าสังหาร ก็คือความรู้เรื่องพิษร้ายและการรักษาโรคระบาดนี้เอง หากนางสามารถรักษาพิษนั้นได้ แผนการของกลุ่มอำนาจมืดก็จะพังทลายลง
ความคิดที่จะสังหารนาง พลันสั่นคลอนอย่างรุนแรงในใจของหลี่มู่เฉิน เดิมทีเขาเพียงแค่ลังเลเพราะบุญคุณและความผูกพันในอดีต บัดนี้กลับมีเหตุผลที่หนักแน่นยิ่งกว่า เข้ามาเกี่ยวข้อง หากเขาลงมือสังหารนาง เท่ากับว่าเขากำลังร่วมมือกับความชั่วร้าย และจะทำให้ผู้บริสุทธิ์อีกมากมายต้องล้มตาย มือสังหารผู้ไร้อารมณ์ผู้นี้ บัดนี้กลับต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้งในจิตใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาควรจะทำตามหน้าที่ที่ถูกปลูกฝังมา หรือจะเลือกหนทางที่ถูกต้องตามจิตสำนึกแห่งคุณธรรม ที่ถูกหมอสาวผู้บริสุทธิ์ปลุกให้ตื่นขึ้น หลี่มู่เฉินจากไปจากกระท่อมของหลิวซือซือในคืนนั้น ด้วยใจที่ว้าวุ่นยิ่งกว่าครั้งใด เขาไม่ได้กลับไปยังฐานลับของพรรคเงาจันทรา แต่กลับไปหลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำลึกแห่งหนึ่ง ในป่าหมื่นอสูร เพื่อทบทวนการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา ดวงจันทร์ลอยเด่นอยู่เหนือยอดไม้ แสงนวลสาดส่องลงมายังผืนป่าอันเงียบสงบ หลี่มู่เฉินนั่งนิ่ง ดวงตาคมกริบจ้องมองออกไปในความมืดมิด เบื้องหน้าเขาคือทางสองแพร่ง หนทางหนึ่งคือการเป็นเงากระบี่สังหารที่ไร้จิตใจ ทำตามคำสั่ง อีกหนทางหนึ่งคือการเป็นมนุษย์ผู้มีคุณธรรมที่จะต้องหักหลังองค์กรที่เลี้ยงดูเขามา และเผชิญหน้ากับอันตรายรอบด้าน เพื่อปกป้องชีวิตหนึ่งที่เขาเริ่มจะรู้สึกผูกพัน
ถ้าชอบ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดอกท้อกันด้วยนะคะ
ตอนที่3เงาซ่อนคม หัวใจไร้รัก หลังค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งในจิตใจ หลี่มู่เฉิน มือสังหารผู้เคยไร้ซึ่งอารมณ์ กลับมิอาจข่มตาให้หลับลงได้ แสงจันทร์ที่สาดส่องผ่านช่องว่างของผนังถ้ำไม่อาจสลายความว้าวุ่นในอกของเขาได้เลยแม้แต่น้อย เขานั่งนิ่งดุจหินผา ทบทวนทุกถ้อยคำที่ได้ยินจากปากของหลิวซือซือ และบิดาของนาง เรื่องโรคระบาดที่ไม่ใช่โรคธรรมดา แต่เป็นพิษร้ายที่กลุ่มอำนาจมืดกำลังใช้เพื่อบ่อนทำลายแผ่นดิน นี่มิใช่แค่ภารกิจสังหารบุคคลอีกต่อไป หากแต่เป็นหมากตัวหนึ่ง ในกระดานการเมืองที่ใหญ่หลวงกว่าที่เขาเคยรู้ ชีวิตของหมอเทวดาผู้นี้หาใช่เพียงชีวิตหนึ่งที่เขาต้องปลิดปลง หากแต่เป็นความหวังของผู้คนมากมายที่กำลังทุกข์ทรมานจากพิษนั้น หากเขาลงมือสังหารนาง เท่ากับว่าเขากำลังร่วมมือกับความชั่วร้ายอย่างเต็มตัว และจะทำให้ผู้บริสุทธิ์อีกนับพันนับหมื่น ต้องล้มตายไปต่อหน้าต่อตา หัวใจที่แข็งกระด้างราวเหล็กกล้า บัดนี้กลับรู้สึกถึงความหนักอึ้งอย่างประหลาด นี่หรือคือความรู้สึกที่เรียกว่าสำนึกผิด นี่หรือคือคุณธรรมที่หลิวซือซือได้ปลุกให้ตื่นขึ้นในจิตใจของเขา มือสังหารเช่นเขา ผู้ที่มือเปื้อนเลือดมานับไม่ถ้วน กลับต้องมาติดบ่วงบุญคุณ และความรู้สึกที่คล้ายจะผูกพันกับสตรีที่ควรจะเป็นเป้าหมายสังหารของตนเอง
ในที่สุด แสงอรุณแรกของวันก็สาดส่องเข้ามาในถ้ำบ่งบอกถึงการสิ้นสุดของราตรีอันยาวนาน หลี่มู่เฉินค่อยๆลุกขึ้นยืน ดวงตาคมกริบฉายแววมุ่งมั่น เขาตัดสินใจแล้ว เขาจะไม่สังหารหลิวซือซือ ทว่าการไม่สังหารหาใช่การจบสิ้นภารกิจไม่ เขากลับต้องปกป้องนาง และนั่นหมายถึงการหักหลังพรรคเงาจันทรา ซึ่งมีโทษเพียงสถานเดียวคือความตาย แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่เสียใจในทางเลือกนี้ เพราะหากจิตใจของเขาถูกความมืดมิดกัดกินจนไม่เหลือแม้เศษเสี้ยวของคุณธรรม เขาก็คงมิอาจเป็นมนุษย์ได้อีกต่อไป เขาจะต้องหาวิธีเข้าใกล้หลิวซือซือ โดยมิให้นางสงสัย และในขณะเดียวกัน ก็ต้องปกปิดตัวตนที่แท้จริงของตนเอง ไม่ให้พรรคเงาจันทราล่วงรู้ด้วย หลี่มู่เฉินตัดสินใจที่จะสวมบทบาทใหม่ บทบาทของผู้บาดเจ็บที่ต้องการความช่วยเหลือ บทบาทที่เขาคุ้นเคยจากการเป็นคนเจ็บเมื่อ5 ปีก่อนนั่นเอง เขามุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง ไม่ได้ลงมือทำร้ายผู้ใด แต่กลับจงใจให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกับกลุ่มโจรป่าไร้ฝีมือกลุ่มหนึ่ง บาดแผลที่ได้รับนั้นมิได้ร้ายแรงถึงชีวิต หากแต่ก็มากพอที่จะทำให้เขาดูเป็นคนเจ็บที่ต้องการการรักษา ใบหน้าคมคายของเขาซีดเซียวลงเล็กน้อยจากการสูญเสียโลหิต ทว่าดวงตายังคงคมกริบ แฝงไว้ด้วยความรู้สึกที่อ่านไม่ออก ท่านหมอ ได้โปรดช่วยด้วย เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นหน้ากระท่อมของหลิวซือซือในยามบ่ายแก่ๆ
หลิวซือซือซึ่งกำลังจัดเรียงสมุนไพรอยู่ภายในกระท่อม รีบวิ่งออกมาดูด้วยความตกใจ นางเห็นชาวบ้าน3-4 คนกำลังประคองร่างสูงโปร่งของชายหนุ่มผู้หนึ่ง ที่อาภรณ์ขาดวิ่น และมีโลหิตซึมออกมาจากบาดแผลหลายแห่ง ใบหน้าของเขาซีดเซียว แต่กลับมิได้บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ดวงตาคมกริบคู่นั้น ยังคงทอดมองนางอย่างสงบนิ่ง หัวใจของหลิวซือซือพลันเต้นแรงอย่างประหลาด นางรู้สึกคุ้นเคยกับดวงตาคู่นั้นอย่างน่าประหลาดใจ ราวกับเคยพบเห็นที่ใดมาก่อน แต่ก็มิอาจนึกออกในทันที
เกิดอะไรขึ้นเจ้าคะ นางเอ่ยถามชาวบ้านด้วยน้ำเสียงห่วงใย ท่านหมอขอรับ ชายผู้นี้ถูกโจรป่าทำร้ายเข้า เขาบาดเจ็บสาหัส แต่ก็ยังช่วยพวกเราปกป้องทรัพย์สินไว้ได้ ขอท่านหมอได้โปรดช่วยชีวิตเขาด้วยเถิด ชาวบ้านรีบกล่าวอธิบายด้วยท่าทางร้อนรน หลิวซือซือรีบตรวจดูบาดแผลของหลี่มู่เฉินทันที นางพบว่าบาดแผลนั้นลึกพอสมควร หากแต่ก็มิได้โดนจุดสำคัญใด ๆ ความสามารถของเขาในการควบคุมโลหิตที่ไหลออกจากบาดแผลนั้น น่าประหลาดใจนัก ทว่านางก็มิได้ใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อยเหล่านั้น ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นแต่เพียงการช่วยชีวิตคนเจ็บตรงหน้า รีบนำเขาเข้ามาในกระท่อมเถิดเจ้าคะ นางออกคำสั่งเสียงฉะฉาน
ชาวบ้านช่วยกันประคองหลี่มู่เฉินเข้าไปในห้องรักษาภายในกระท่อม หลิวซือซือรีบจัดเตรียมอุปกรณ์ทำแผลและสมุนไพรอย่างคล่องแคล่ว นางสั่งให้ชาวบ้านรออยู่ด้านนอก แล้วค่อยๆปลดอาภรณ์ที่ขาดรุ่งริ่งของหลี่มู่เฉินออก เพื่อทำความสะอาดบาดแผล และตรวจดูอาการอย่างละเอียด เมื่อเสื้อผ้าถูกถอดออก ร่างกายที่แข็งแกร่งของหลี่มู่เฉินก็ปรากฏแก่สายตาของหลิวซือซืน กล้ามเนื้อที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนัก แสดงให้เห็นถึงพละกำลังอันน่าทึ่ง แผ่นหลังของเขามีรอยแผลเป็นจางๆหลายแห่ง บ่งบอกถึงประสบการณ์การต่อสู้ที่ผ่านมาอย่างโชกโชน หลิวซือซือค่อยๆทำความสะอาดบาดแผลอย่างประณีต มือเรียวเล็กของนางสัมผัสกับผิวเนื้อของเขาอย่างแผ่วเบา สัมผัสนั้นราวกับกระแสปราณอ่อนๆที่แล่นไปทั่วร่างของหลี่มู่เฉิน ทำให้หัวใจที่ถูกหล่อหลอมให้ด้านชามานาน พลันเต้นแรงอย่างควบคุมมิได้ ท่านเจ็บหรือไม่ หลิวซือซือเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ขณะที่นางกำลังเย็บแผลที่แขนของเขาอย่างละเอียด หลี่มู่เฉินพยายามเก็บซ่อนสีหน้า ทว่าความเจ็บปวดที่แท้จริงมิอาจหลบเลี่ยงจากสายตาของหมอที่เชี่ยวชาญเช่นนางได้ เขาพยักหน้าเล็กน้อย ทว่าก็มิได้เอ่ยคำใดออกมา อดทนหน่อยนะเจ้าคะ อีกเพียงนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว นางกล่าวให้กำลังใจ น้ำเสียงของนางยังคงความนุ่มนวลชวนฟัง
ในขณะที่หลิวซือซือกำลังเย็บแผลที่แผ่นอกของเขา นางก็พลันสังเกตเห็นรอยแผลเป็นจางๆที่อกด้านซ้าย เป็นรอยแผลเป็นเก่าๆ ที่ดูคุ้นตาอย่างประหลาด หลิวซือซือจ้องมองรอยแผลเป็นนั้นอย่างพินิจพิเคราะห์ พลันภาพเหตุการณ์เมื่อ5 ปีก่อน ก็ผุดขึ้นมาในความทรงจำ ภาพของชายหนุ่มผู้บาดเจ็บสาหัสที่นางเคยช่วยชีวิตไว้ รอยแผลเป็นบนร่างของเขา มันช่างคล้ายคลึงกันราวกับเป็นคนเดียวกัน ดวงตาของหลิวซือซือเบิกกว้างด้วยความตกใจ
นางเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าของหลี่มู่เฉินที่บัดนี้ปราศจากความเจ็บปวดเหลืออยู่แล้ว ใบหน้าที่คุ้นเคย แต่ถูกกาลเวลาและประสบการณ์บ่มเพาะให้คมเข้มยิ่งขึ้น คิ้วเรียวคม ดั้งจมูกโด่งเป็นสัน ริมฝีปากหยักได้รูป และดวงตาคู่คมกริบคู่นั้น ยิ่งมองก็ยิ่งมั่นใจว่าไม่ใช่ใครอื่นไกล เขาคือชายหนุ่มผู้เคยช่วยชีวิตไว้เมื่อ5 ปีก่อนอย่างแน่นอน หลี่มู่เฉินที่สังเกตเห็นแววตาของนางที่เปลี่ยนไป ก็รู้ได้ทันทีว่านางเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้แล้ว หัวใจของเขาพลันเต้นรัวด้วยความกังวล และความรู้สึกที่ยากจะบรรยายออกไป เขาควรจะทำอย่างไรดี จะปฏิเสธ หรือจะยอมรับ ท่านคือคนคนนั้นใช่หรือไม่ หลิวซือซือเอ่ยถามเสียงแผ่วเบา ดวงตาคู่สวยจ้องมองเขาด้วยความไม่แน่ใจผสมความตื่นเต้น หลี่มู่เฉินจ้องตอบแววตาของนางนิ่งๆ ความจริงที่ถูกเปิดเผยในเวลาที่ไม่คาดคิดทำให้เขาต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว หากเขาปฏิเสธ ความเชื่อใจที่นางอาจมีให้เขาก็จะพังทลายลงในทันที แต่หากเขายอมรับ ตัวตนของมือสังหารก็จะถูกเปิดเผย ซึ่งอาจนำมาซึ่งอันตรายต่อนางได้
ในที่สุด เขาก็พยักหน้าเล็กน้อยอย่างช้าๆ ใบหน้าของเขายังคงไร้อารมณ์ ทว่าดวงตาคู่คมกลับฉายแววซับซ้อนยากจะคาดเดา หลิวซือซือ เมื่อเห็นเขายอมรับ ก็พลานเกิดความรู้สึกหลากหลายในใจ ทั้งดีใจที่ได้พบเขาอีกครั้ง ทั้งตกใจที่เขามาปรากฏตัวในสภาพเช่นนี้ และทั้งสงสัยว่าเหตุใดชายหนุ่มผู้ที่นางเคยช่วยชีวิตไว้ ถึงได้กลับมาในฐานะคนเจ็บอีกครั้ง เหตุใดจึงบาดเจ็บเช่นนี้อีกเล่า นางเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หลี่มู่เฉินมิได้ตอบคำถามของนาง เขากลับเอ่ยถามคำถามที่สำคัญกว่าออกมา เจ้า เหตุใดถึงได้รู้จักพิษที่แพร่ระบาดในเมืองหลวง คำถามของเขาทำให้หลิวซือซือชะงักไปเล็กน้อย นางเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะตัดสินใจบอกความจริง บิดาของข้าเคยเป็นหมอประจำราชสำนักมาก่อน ท่านล่วงรู้เรื่องพิษนี้ และพยายามหาทางแก้ไข แต่กลับถูกใส่ร้าย และต้องหลบหนีมาใช้ชีวิตในป่า คำตอบของนางทำให้ดวงตาของหลี่มู่เฉินเบิกกว้างขึ้น เขามิได้คาดคิดว่าเบื้องหลังของหลิวซือซือจะซับซ้อนถึงเพียงนี้ นี่มิใช่เรื่องพิษร้ายที่ทำลายชาวบ้านเท่านั้น แต่กลับเกี่ยวข้องกับการเมืองภายในราชสำนักด้วยเช่นกัน พวกท่านกำลังถูกตามล่าเช่นกันใช่หรือไม่ หลี่มู่เฉินเอ่ยถามเสียงเรียบ แต่แววตาเต็มไปด้วยความจริงจัง
หลิวซือซือพยักหน้าช้าๆ ใบหน้าของนางดูเศร้าหมองลง ใช่เจ้าค่ะ บิดาบอกว่ากลุ่มอำนาจมืดต้องการกำจัดพวกเรา เพื่อไม่ให้ความลับเรื่องพิษร้ายถูกเปิดเผย บทสนทนาในยามนั้นมิได้เป็นเพียงการพูดคุยของหมอกับคนเจ็บอีกต่อไป หากแต่เป็นการเปิดเผยความลับที่ผูกพันชะตาชีวิตของคนทั้งสองเข้าไว้ด้วยกัน อย่างไม่อาจแยกจาก หลี่มู่เฉินตระหนักได้ว่า นี่คือโอกาสที่เขาจะได้ปกป้องหลิวซือซือ และแก้ไขสิ่งที่พรรคเงาจันทรากำลังกระทำลงไปในทางที่ผิด ในที่สุด เมื่อการรักษาบาดแผลสิ้นสุดลง หลิวซือซือก็จัดยาให้หลี่มู่เฉินรับประทาน และกำชับให้เขาพักผ่อนให้มากที่สุด ข้าไม่รู้ว่าท่านมาจากไหน และมีเรื่องราวอันใด แต่ในเมื่อท่านมาอยู่ที่นี่แล้ว ข้าจะรักษาท่านจนกว่าจะหายดี นางกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แววตาเต็มไปด้วยความจริงใจ หลี่มู่เฉินมองใบหน้าอ่อนโยนของนาง เขารู้สึกว่าหัวใจที่เคยว่างเปล่า บัดนี้กลับเติมเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย เขาพยักหน้าช้าๆ มิได้เอ่ยคำใดออกไป แต่ในใจของเขาได้ตัดสินใจแล้วว่า ไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะอันตรายเพียงใด เขาจะใช้คมกระบี่ของเขาปกป้องหมอสาวผู้บริสุทธิ์ผู้นี้ให้รอดพ้นจากภัยที่กำลังคืบคลานเข้ามา ไม่ว่าจุดจบของเขาจะเป็นเช่นไรก็ตาม
นิยายเสียงจีนโบราณ โดย ดอกท้อ ขอบพระคุณที่รับฟัง ถ้าชอบ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดอกท้อกันด้วยนะคะ